ค่ะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะทางด้านของธนาคารที่ดินฝึกอบรมหลักสูตรมีที่ทำกินมีกินมีใช้รายได้ยั่งยืนให้สมาชิกวิสาหกิจชุมชนค่ะ ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติศาสตร์พระราชาดอยอินทรีเชียงรายตำบลดอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานประธานกรรมการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินเปิดกิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรมีที่ทำกินมีกินมีใช้รายได้ยั่งยืนครั้งที่ 6 ปี 2568 โดยมีนายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานแนวใหม่บ้านดอนมูลอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายจำนวน 35 รายที่ได้รับที่ดินจากธนาคารที่ดินจำนวน 31 ไร่ 3 งาน 65.90 ตารางวาและวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนเกษตรสุขเชียงรายตำบลเมืองชุมอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายจำนวน 53 รายที่ได้รับที่ดินจากธนาคารที่ดินจำนวน 123 ไร่ 2 งาน 77 ตารางวาร่วมกิจกรรม
ประธานกรรมการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินกล่าวว่าที่ดินเป็นก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของประชาชน ซึ่งธนาคารที่ดินจะเพิ่มความรู้การบริหารจัดการ ใช้ประโยชน์จากที่ดินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภค เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารขั้นพื้นฐานนำไปสู่การขยาย หรือว่าการขายเพื่อสร้างรายได้ที่เพียงพอต่อความต้องการของชีวิตค่ะ
ทางด้านนายกุลพัฒน์ภูมิใจอวดผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินค่ะได้กล่าวว่าการอบรมครั้งนี้จะเสริมสร้างความรู้ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนทั้งสองแห่งเพื่อให้ทุกคนสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาพื้นที่สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพและดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ค่ะ